อ้าว เอ้ยอีกรอบนึงเอ้ยโอเคครับ <laughs> วันนี้เมนูน้ำพริกกะปิเหมือนเดิมครับผม ตีไข่ใส่ชะอมเพื่อที่จะทำการ ทอดครับผม จารย์สุขก็ขอสวัสดีนะครับผมในตอนเย็นๆเสียง อาจจะไม่ได้ยินนะครับผมเพราะว่าเขาสูบน้ำอยู่นะครับผม สูบน้ำครับเสียงมันดังนิดนึง ทอดชะอมก่อนนะครับเสียงดังนิดนึงครับเสียงปั๊มเครื่องครับผมเพราะว่าจารย์สุขอยู่ ติด ปั๊มเครื่องปั๊มน้ำครับผม เมนูเด็ดๆต้องขออภัยใน เสียงรบกวนด้วยนะครับผมเป็นเสียงเครื่องปั๊มนะครับผม สวัสดียามเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูจารย์สุขทำน้ำพริกกะปินะครับผม เสียงดังนิดนึงครับผมต้องขออภัยด้วยครับผม โอ้ย สวยงามมากเลยพี่น้องนี่พี่น้องโอ้ย ไก่ของเรา
เชฟกระทะเหล็ก
สวยงามอีหลีพี่น้องเลย แซ่บๆน้ำกันนะครับผม อ้าว เอ้ยอีกรอบนึงเอ้ยโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาหั่นก่อนทีนี้ เชฟของเราจัดให้ เต็มเลยครับจัดเต็มเลย ทอดไข่ชะอมนะครับแล้วก็ ทอดปลาทูกันต่อนะครับผม นี่ปลาทูของเรา วันนี้น้ำพริกกะปิพี่น้องเหมือนเดิมครับ เมนูเดิมๆครับผม แต่ก็อร่อยครับผม คุณภาพไม่ซ้ำนะครับผม จัดไปครับจัดไป ปู หอมหอม โอเคครับ นี่แหละครับผมเมนูของจารย์สุขมานี้ครับผม ทอดไข่ใส่ชะอมน้ำพริกกะปิแล้วก็ ปลาทูตัวงามครับผม เด็ดมากเลยพี่น้องเดี๋ยวมากินกับจารย์สุขนะครับผม โอ้โห นี่พี่น้อง มาแซ่บๆน้ำจารย์สุขเลยครับผมเมนูข้าวเย็นนะครับวันนี้ ถือว่าเด็ดครับผม
สุวรรณสุขาใช่ไหม
ถือว่าเด็ดเด็ด มากินกับจารย์สุขบ้างเนี่ยโอ้โหน้ำพริก
สุวรรณสุขา
เด็ด สวัสดีครับอีกรอบนึงครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมมาเลย น้ำพริกกะปิ ไอชะอมไอไข่ทอดไข่ใส่ชะอมนะครับผมในกระปลาทูนะครับผมในกระอันนี้เป็นปลาคอ แห้งครับเนื้อไอปลาช่อนแห้งอ่ะเดี๋ยว ไม่รีรอเลยจารย์สุขจะ ชิมเลยนะครับผม ไม่ได้เอา ช้อนกลางมาบ่เป็นยังครับกินผู้เดียวพี่น้อง จารย์สุขกินผู้เดียวนะ หลังจากเลิกงานมาเมื่อยๆครับช่วงนี้ บ่ค่อยมีคลิป บ่ค่อยทำคลิปลงครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปลง ก็ ขออนุญาต เป็นคลิปกินข้าวแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม พี่น้องที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ มากินกับจารย์สุขได้นะครับผม เมนู น้ำพริกกะปิ นะครับ ทอดไข่ใส่ชะอมแล้วก็มีปลาทูด้วย นะครับผม ขออนุญาตแซ่บเลยพี่น้องเนาะ ชิ้น ครับพี่น้อง เมนูกับข้าวไทยๆเราครับ ครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มแรก อร่อยพี่น้อง เมนูเบาๆ เมนูเบาๆครับพี่น้อง อร่อยทุกอย่างนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาให้จารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ